สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ที่ พระนครคีรีครับหรือเขาวังจังหวัดเพชรบุรี ขึ้นชมวัง รัชกาลที่สี่ท่านมาสร้างไว้ข้างบน ผมขึ้นมาโดยการใช้รถไฟฟ้าแล้วก็ค่าเข้าชมวัง อยู่ ยี่สิบบาทคนละยี่สิบบาท ก็ นักท่องเที่ยว ก็ หลังจากลงรถรางมา เขาก็คงไปไปมันมั้งผมมาคนเดียวผมก็จะเดินคนเดียวไป คง ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ คงมีเจ้าหน้าที่อะไรอยู่ประมาณนั้น อันนี้จะเดินไปวัด จำน้อยก็พระธาตุ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยอย่าเขียนโบราณสถานเขาก็ไม่ให้เขียนครับอันนี้น่าจะเป็น จุด ป้อมปราการหอชมเมืองอะไรประมาณนั้น หรือไม่จุดนี้น่าจะเป็นจุดดูดาว จุดชมเมือง เพชรบุรี ตรงนี้น่าเป็นจุดดูดาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ Do not write the end of any message on the back of the wall water at his ท่านก็คือโบราณสถานห้ามเขียน อันนี้ผมจะเดินไปก็ไกลอยู่นะครับมันเป็นเขา ลูกเดียวกันอยู่คนละหล่นอยู่หน่อยๆก็คงจะใช้เวลา ก็ชม ความสวยงาม ความชุ่มเย็น ชุ่มชื้นของที่นี่ไปก็แล้วกัน นานๆได้ออกมาสูดอากาศ ทางนี้เหมือนว่ามีรถ ขึ้นมาได้ ในส่วนของทางวัดครับ ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ที่จุดนี้ จุดหนึ่ง อ๋อ รถมอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่ขึ้นมาได้อยู่
ก็จะมีเรื่องมาเล่ามีเรื่องมาแสดงมีเรื่องมาปุ๊บปุ๊บก็ต้องดู ใช่ไหมล่ะคนเราอยู่ๆจะมาเมคมันขึ้นกันได้ไหนล่ะ <laughs> ใช่ไหม อ่ะแล้วโทษนั้นแล้วเราอยู่ถึงไหนกัน
ผมมาจากกรุงเทพครับ
เดินอยู่แถวไหนกรุงเทพ
บางกอกน้อยครับ
บางกอกน้อยฝั่งตนแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับนี่ก็เพิ่งถึงมาไม่กี่วันเพิ่ง
ได้ อ๋อ
บวชมา
ครับผม
ครับก็เลยมีโอกาสเลยมา
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้คนไม่น่าจะเยอะ
แต่ก่อนก็เคยไปไปศาลเลยอยู่ตรงโพสามต้น
ก็มีลิงอยู่ประปรายครับ ก็ไม่เยอะเท่าที่ควร ศิลปินเดียว อันนี้มาส่วนของวัดแล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสมัยก่อน มีคนมา อยู่เยอะหรือเปล่าหรือจะมีเฉพาะ อันนี้ ไม่รู้ไปไหนก่อน ผมขอขึ้นทางขวาก่อนก็แล้วกัน จำไม่ได้นานแล้วไม่ได้มา อ๋ออันนี้เป็น เจดีย์ครับ ส่วนของพระธาตุ ก็คงเดินไกลพอสมควรเดี๋ยวผมพักหน้ากล้อง ก็เดินขึ้นมาถึงแล้วครับก็ไม่ไกลเท่าไหร่ พอประมาณ พอได้หอบ ก็ ไม่ได้มาคนเดียวได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบน ตรงนี้เองที่ผมเคยมาลอด เมื่อก่อนนี้ ผมก็ดูอยู่ว่าลอดที่ไหนยังไง ทีนี้ก็ใต้พระธาตุเจดีย์นี่เองครับ ครับ จะมี ลอดเข้าไปประมาณสี่ทิศ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคน อ๋อคนทำงาน เข้าเลย มีทางเดินลอดสี่ทิศครับ จำได้อยู่ว่า อ๋อ อีอี ก็เหมือนขึ้นข้างบนได้อีก โอเค ก็ ขึ้นมาได้อีกหนึ่งชั้น ก็คงหมดแล้วครับอีกชั้นบนคงไม่มี โอ้เห็นทางนั้นสวยงามชัดเจนมาก ทางโน้นคือพระนครคีรีครับ สวยงาม สวยงามสวยงามพระนครคีรี แล้วผมจะให้ชมวิว พระนครคีรีสวยงามมาก แล้วก็ จะให้ชมรอบๆครับ นี่ก็คือ ตัวเมืองเพชรบุรี ให้ดูรอบๆชมวิวเมืองเพชรบุรีด้วยกันเลย อันนั้นคือวัดมหาธาตุครับเมื่อวานไปมาแล้ว อันนั้นคือตัววัด เดี๋ยวผมจะเดินไปเหมือนกัน อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นสามร้อยหกสิบองศา ของเมืองเพชรได้เหมือนกันครับ จนถึง ทางนี้ สวยงามมาก ครับหลังจากที่ผมขึ้นมาบนพระเจดีย์แล้วผมจะไป ทางวัดคือเป้าหมายอยู่ตรงนั้นเลยครับ เดี๋ยว ตามมาไปด้วยกัน ก็ข้างบนลมเย็นดีมาก เดี๋ยวลงมา ข้างล่างเตรียมตัว ตรงนี้เหมือนผมไม่เคยขึ้นมาครับ ก็ เหมือนพระเจดีย์อยู่ตรงนี้ เหมือนไม่เคยขึ้นมา อันนี้จะออกครับออกออกไปเรื่อยๆเขาก็ถอดรองเท้าขึ้นไป แต่เราไม่ได้ถอด เราก็จะลงไปเลย หลังจากผมลงจากพระบรมธาตุเจดีย์ผมจะเดินไปทางที่วัดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทางโน้นมี อะไรให้ชมไปดูด้วยกันเพราะว่า คนที่ไม่เคยขึ้นพระนครคีรี ก็ดูไปด้วยกันเลยครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เพราะที่แห่งนี้สร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่ก็ร้อยกว่าปีอยู่เหมือนกัน ถ้าจะนับอายุ อันนี้ไม่รู้อะไรครับ ก็เป็นแผ่น เทศนา ของพระ อันนี้มี เขาก็บอกให้ระวังลิงเป็นระยะระยะ แต่โคมไฟก็ทำที่กั้นที่ครอบทำโครงอย่างนั้นรื้อพังหมด วัดพระแก้วน้อยครับตรงนี้ ตั้งอยู่ พระอุโบสถพระปรางแดงหอระฆัง ศาลาลายครับ เป็นส่วนประกอบที่สร้าง อันนี้ผมมาถึงส่วนของวัด แล้วนะครับ เขาก็บอกว่า มีพระปรางแดงก็คืออันนี้ ตั้งอยู่ แล้วก็ ที่ นั่งพักชมวิวแล้วก็อุโบสถ อุโบสถก็หลังไม่ใหญ่ครับ ก็ทำตามเนื้อที่เท่าที่ทำได้ จากหินอ่อน ก็น่าจะสร้าง ในสมัยรัชกาลที่สี่เหมือนกัน เงินสมัยนั้นช่างสมัยนั้น กว่าจะสร้างได้ ก็ยากลำบาก จะเข้าไปก็ต้องถอดรองเท้า แต่ผมไม่เข้าครับก็คงแค่นี้แหละ ก็ จะเดินชมรอบทิศทาง ว่ามีอะไร ก็มีเจดีย์ เข้ามาเป็นเจดีย์โลก สวยงามไหมครับ เจดีย์ที่ผมขึ้นไปเมื่อสักครู่ อันนั้นก็คือพระราชวัง ขึ้นมา แล้วก็จะขึ้นให้สุดครับ นี่คือชั้นสูงสุด ของที่นี่แล้ว ก็ ชมไป นี่คือวิวจังหวัดเพชรบุรี ชมเมืองได้หมดรอบทิศทาง อยู่เหมือนกัน วัดเยอะมากพอสังเกตดูดี เพชรบุรีเป็นวัดที่ ติดติดติดกันเลย สวยงาม ก็ จะจบไฮไลท์ของพระนครคีรี หรือเขาวัง ไว้ณตรงนี้ครับ